บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ M2N เติมเกมครับผม หัวข้อหลักในวันนี้เป็นตัวละครจาก collab NieR Automata ซึ่งเป็นตัวละครประกอบด้วย 3 คน ถ้าพร้อมแล้ว This is the answer คนแรก 2B นักรบผู้ใช้ดาบและขวานเป็น damage หลัก โดยค่า stat พื้นฐานมีพลังโจมตีกายภาพและ speed ที่ดีมากจนเสมือนเป็นฟิโอเล่ Mark II ที่สำคัญการอัพ speed ยังต้องหลบให้หมดมากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ skill ต้นเกมมีทั้งดาบหรือขวาน 3 hit และการหลบกายภาพให้ตัวเอง ส่วน skill late game เน้นการตัดโล่เพื่อแลกกับการยืน hit point แค่ 1 หน่วย ยิงเวทความมืดเพื่อ debuff ป้องกันกายภาพ รวมทั้งท่าหลักอย่าง nuke ดาบหรือขวานที่ติดคลิกได้ทันที หากใช้ BP ครบ 3 หน่วยครับ skill ท่าไม้ตายของ 2B เน้นการ nuke ดาบการันตีคริแต่ข้อเสียคือไม่สามารถเจาะขวานได้ แนะนำว่า U9 ก็พอครับสำหรับ skill โจมตีเพียวๆ passive ของเธอเน้นวัดดวงหลบ และ passive damage คริซึ่งเป็นไปได้อย่างแน่นอน ประดับ Awake 4 ถูกออกแบบให้พวก First Act Breaker ใช้ skill Level 4 ได้ถึง 2 turn แต่หมออันเฟนใช้งานเชิงส่วนรวมได้ดีกว่าครับ skill set มี 2 แบบ ซึ่งแบบแรกสามารถเล่นได้ทั้งดาบและขวานสามารถสลับได้ตามใจชอบ ส่วน skill set แบบที่ 2 เน้นสายเล่นหอนักรบโดยตรง ซึ่งต้องรู้ก่อนว่าเซตนี้ใช้งานยาวมาก เซตอุปกรณ์ถัดจากมาดันก็คือ Fortune สำหรับสายเปย์ใช้แค่ประดับ Awake 4ของ 2B และ Obelisk ก็พอครับ สำหรับการ enchant อาวุธ Fortune ถ้าทำตามนี้สามารถดึงพลังโจมตีกายภาพได้ถึง 600 หน่วยขึ้นไปครับ ส่วนช่องดาวสีรุ้งแรกๆ แนะนำว่าให้ทำท่า nuke ก่อน เพราะสามารถดึง damage เลข 9 ทั้ง 5 หลักได้สบายๆ ส่วน top 3 ของบทบาทที่ 2B ได้รับจะเห็นได้ว่าเธอเป็นรองของ A2 นะครับ จึงสรุปได้ว่าการได้เธอมาควรมาแบบเป็นตัวแถมในขณะที่หา A2 ได้จะคุ้มมาก ส่วนคอนเทนต์ที่เธอทำได้จริงนั้นมีทั้งหมด 10 คอนเทนต์ครับ คนที่ 2 9S นักค้าผู้ใช้หอกและสายฟ้าที่ได้มาเป็นตัวฟรี ส่วนค่า stat พื้นฐานมีพลังโจมตีเวทและ speed ที่ดีมาก แม้ว่าจะเป็นทรง support แต่ก็ยังคงต้องเน้นแบบหลบ speed ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ skill น่าสนใจเน้นการเบรกด้วยหอก 4 ฮิตหรือไฟ 2 ฮิต จากนั้น nuke ด้วยสายฟ้าตัดโล่ ซึ่งถ้าเป็นเลเวล 99 แล้วก็ความสามารถจะเน้นชาร์จขยาย turn ของ debuff ได้ และ skill heal ควรติดตัวไว้กรณีฉุกเฉินครับ skill ไม้ตายของ 9S เน้นการเฉลยทุกจุดอ่อนและ debuff ลดป้องกันกายภาพได้ ถ้าทำให้เป็น U10 แล้วก็สามารถใช้ได้ถึง 2 รอบเลย Passive ของ 9S ก็เป็นแบบ typical ทั่วไปก็คือเน้นแค่เลเวลไวและส่องจุดอ่อนเหมือนท่านไซรัสครับ ประดับ Awake 4ของ 9S จับว่าดีที่สุดเพียงผู้เดียวทำให้ดึง damage สายฟ้าได้ถึง 30% ครับ skill set ที่เป็นไปได้มีแค่เซตเดียว ถ้าต้องโฟกัสลงด่านแนะนำด่านที่ศัตรูแพ้ทั้งหอกและสายฟ้าดีที่สุดครับ เซตอุปกรณ์เน้น Fortune ถัดจากอัสลาสดีกว่า ส่วนสายเปแนะนำประดับ 9S กับเอริซาส่วนข้อมูลประดับของสายฟรีเดี๋ยวแก้ใหม่ให้ในใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ครับสำหรับการ Enchant Fortune ให้เน้นพลังโจมตีเวทให้มากที่สุดก็พอครับ ส่วนดาวสีรุ้งแนะนำว่าเวทสายฟ้า nuke ดีกว่า ส่วน top 3 ของบทบาทที่ 9S ได้รับนั้นจะเห็นได้ว่าท่านไซรัสใช้งานดีกว่ารองลงมาก็เอลวิส จึงสรุปได้ว่าการได้เขามามากเกินไปจนขาด A2 ทำให้การปั้นทีมมีความลำบากอยู่ ส่วนคอนเทนต์ที่ทำได้ก็มีแค่ 11 คอนเทนต์ครับ และคนสุดท้าย A2 ส่วนผู้ใช้ดาบ มีด และขวานเป็น damage หลัก ซึ่งค่า stat พื้นฐานมีพลังโจมตีกายภาพสูงที่สุดในสายโจร แต่ต้องเข้มงวดเป็นพิเศษ เพราะต้องห้ามอัพ speed ซึ่งให้ลินเนตสามารถส่ง buff ให้เธอได้ skill ต้นเกมมีทั้งท่า ดาบ มีด หรือขวาน3 hit และการตัดโล่2 hit ส่วน skill late game มีทั้งท่า buff Berserk เพื่อสร้าง damage แรงๆ แต่แลกมาด้วยการเสีย HP แค่ 40%รวมทั้งมีท่า nuke หนัก หรือ nuke บางตัวที่ทำ debuff ได้ครับ skill ท่าไม้ตายใจจริงอ่ะ อยากให้ U10 แต่ดันมีประเด็นที่โจร damage ไม่ควร debuff เปิดก่อนด้วย ulti เพราะอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูต่อในประดับที่เกี่ยวข้องกันครับ Passive ของ A2 มีการหมดสภาพการต่อสู้ 1 ครั้ง และการติด Berserk นี้ เพื่อ combo การกด skill แบบเบิ้ลได้แน่นอน 100%ประดับ Awake 4 มันดูดีมากจนน่าใช้ในเชิงส่วนรวม เรื่องการขยาย turn ของ debuff ทำให้มองว่าการทำ U10 ของ A2 นั้นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าจะทำไปทำของบิลลี่กับลูเซตต้าดีกว่า skill set มี 3 แบบ ซึ่งประกอบไปด้วยเซตดาบ เซตมีด และเซตขวาน สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับ เซตอุปกรณ์ให้เน้น Fortune ต่อจากมาดัน สายเปเน้นประดับของ A2 และอันเฟนก็พอครับสำหรับการ Enchant Fortune แนะนำว่าให้เน้นพลังโจมตีกายภาพให้มากที่สุด ส่วนดาวสีรุ้งเน้น nuke เพื่อดึงเลข 9 ทั้ง 5 หลักแบบเบิ้ลได้ถึง 2 ครั้งครับ ส่วน top 3 ของบทบาทที่ A2 ได้รับจะเห็นได้ว่าครองอันดับ 1 ทั้ง 3 บทบาทเลย ทั้งดาบ มีด และขวาน จึงสรุปได้ว่า A2 เป็นตัวละครที่ต้องมีเพื่อใช้งานให้ยืนยาวที่สุด จนกระทั่งมีตัวละครสายดาบ มีด และขวานที่มีฟังก์ชันดีกว่า A2 ส่วนคอนเทนต์ยากที่ทำได้ของเธอนั้นมีทั้งหมด 13 คอนเทนต์ครับ วิเคราะห์แบนเนอร์หลังวันที่ 25 เมษายนนี้ให้โฟกัสที่ A2 ให้มากที่สุด แล้วอย่าลืมว่าต้องแถม 2B ด้วยนะ และอนาคตที่ PROF. S คาดการไว้ก็คือ การเตรียม Fiore X นั้นดู safe กว่าการเตรียมออกัสที่จะมาในเร็วๆนี้ครับ สำหรับการรีวิวตัวละคร NieR Automata นี้ขอให้ทุกคนมี A2 ติดครัวเรือนไว้ แต่ถ้าไม่ได้ อนาคตยังมีตัวที่ไม่จำเป็นต้องใช้ A2 ก็อยู่ได้ในระยะยาวครับ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ